พี่ครับพี่ครับ
อะไรเหรอ
พี่ครับหยิบฟุตบอลบนต้นไม้บนได้ไหมครับ
ฟุตบอลไหน
บนนู้นนะครับบนต้นไม้นั่น
อ๋อต้นไม้อ๋อนั่งไงต่อ
หยิบฟุตบอลให้ผมนะครับ
ฟุตบอล ไหนฟุตบอลน่ะไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยมันอยู่นั่นจริงครับพี่
มันมีต้นไม้เนี่ยหนู แกล้งพี่ไปเนี่ย
ผมไม่ได้แกล้งครับผมเตะฟุตบอลแล้วมันอยู่บนนั้นจริงๆครับพี่
ไหนฟุตบอลไม่เห็นมีเลย ฟุตบอลไม่เห็นมีเลยหนู
แต่ผมเตะบนนั้นจริงๆครับ
เหรอ เอ๊ะมันไม่มีหนู
มันจะไม่มีได้ไงครับผมเตะบนนั้นแหละ
พี่ว่าหนูพักผ่อนเถอะฟุตบอลมันไม่มีหนูมีต้นไม้
เอ้ยพี่ไม่เชื่อผมหรอกครับมันมีฟุตบอลบนนั้นจริงๆครับพี่
ไปหนูไปพักผ่อนไปเอ้าแล้วพ่อแม่อยู่ไหน
อยู่บ้านครับ
หนูมาทำอะไรคนเดียวเนี่ย
มาเตะบอลครับ
เตะใคร
ต้นไม้ครับ
ต้นไม้เหรอ
ใช่ครับผมเตะต้นไม้ครับ
แล้วต้นไม้แล้วฟุตบอลไปไหน
อยู่บนต้นไม้ครับ
เอ้า มันไม่มีหนู
ไอพี่มันมีจริงๆครับผมเตะอยู่ดีแล้วต้นไม้มันเด้งกระโดนหน้าผมแล้วก็มันเด้งขึ้นมาต้นไม้เลยครับพี่
โอ้
อะไรนะพี่
เข้าใจแล้ว
อะไรครับ
ฟุตบอลก็เด้งเข้าหน้าผากน้องไงสมองน้องก็เลยแบบเสื่อมนิดหนึ่งนะอาจจะแบบ เห็นภาพหลอนนะ พี่ว่าน้องไปพักผ่อนเถอะ
ไอ้ผมไม่ได้เห็นภาพหลอนครับผมมันอยู่บนต้นไม้จริง
เฮ้ย เด็กสมัยนี้ เถียงเก่งจริงเลยอ่ะ พี่บอกให้พักผ่อนก็ไม่พักผ่อนนะไอ้น้องคนนี้
ไอ้แต่ผมเห็นจริงๆครับพี่
มันมีต้นไม้เนี่ยน้องมันจะมีฟุตบอลได้ยังไงอ่ะบ้าเปล่า
ไอ้ผมไม่ได้บ้าผมเป็นคน
โฮโฮโฮ พวกเจ้าสองคนมีอะไรให้ข้าช่วยไหม เอ้ยลุงใครเนี่ย
ว้าวฮีโร่บาย
ฉันไม่ใช่ฮีโร่บายและกุลุงแต่ข้าเป็นพระเจ้า ทำไมพระเจ้าหน้าตาของฉันเลย
ก็หน้าตาเหมือนกันหมดแหละ
และสรุปมีอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่า
ผมเตะฟุตบอลอยู่ดีแล้วฟุตบอลมันอยู่บนต้นไม้นะครับ คุณพระเจ้าช่วยเก็บหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โอ้โอ้โห จัดให้ตามคำขอหนุ่ม เดี๋ยวข้าจะทำให้สิ่งที่เจ้าขอนั้นสมปรารถนา อืม เอ้ย เออเจ้าหนูฟุตบอลอยู่ไหนล่ะหนู โอ้ย
มันช่วยด้วยนะคุณพระเจ้า
โอ้ยก็บอกอยู่มันไม่มีฟุตบอล คุณลุงอย่าไปเชื่อเด็กคนนี้นะครับคนเด็กคนนี้มัน โดนฟุตบอลกระแทกหน้าผากจนหลอน
โอ้ยไม่เห็นมีเลยเจ้าหนู ลุงเอ้ยเออข้าหามานานแล้วไม่เห็นมีเลย นี่หนูหลอกข้าปะเนี่ย
โอ้ยเขาไม่ได้หลอกครับมันดีจริง
คุณลุงครับอย่าไปเชื่อมันครับมันหลอน
ไอ้พี่อย่าซ้ำเติมผมสิ
ไม่เป็นไรเจ้าหนู ข้าเชื่อว่าหนูนั้นเป็นคนดีไม่พูดโกหก
เย่คุณนีระบายเชื่อผม
เดี๋ยวข้าจะไม่ละทิ้งความพยายามข้าจะหาลูกฟุตบอลตามที่เจ้าขอ อืม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกี่โมงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหท้องฟ้าขนาดนี้ น่าจะ6 โมงหรือไม่ก็1 ทุ่ม
คุณพระเจ้าครับคุณเจอฟุตบอลไหมครับ
เจอไหมครับคุณลุง
อ้าวพวกเจ้าสองคนยังอยู่กันเหรอเนี่ย ยังไม่เจอเลยแต่ไม่ต้องห่วงไปนะ อย่างที่ข้าบอกข้าจะไม่ละทิ้งความพยายามข้าจะหาต่อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ย กี่โมงเนี่ยโอ้โหท้องฟ้า
ยอมแพ้เลยครับมันไม่มี
เอ้ยแต่ฟุตบอลมันผมซื้อมาจะ20 บาทเลยนะครับ
โอ้เจ้าหนู เลยข้าก็หา มาเกือบจะครบ5 ชั่วโมงแล้วนะหนู โอ้ ข้ายังหาไม่เจอเลย หรือว่าหนูจะโกหกข้ากันแน่นะ
เอ้ยผมไม่ได้โกหกครับมันมีจริงๆครับฟุตบอลนะผมเตะมันขึ้นอยู่บนต้นไม้อะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเรียกพ่อมาให้ดู คุณพ่อครับ
อะไรฮะลูก มาเล่นอะไรคนเดียวเนี่ยฮะ ดึกป่านนี้แล้วกลับบ้านได้แล้ว
คุณพ่อครับคุณพ่อได้ซื้อฟุตบอลในวันเกิดผมใช่ไหมครับ
ใช่ไงลูกทำไมล่ะแล้วนี่ใครเนี่ย
เอ้าสวัสดีครับคุณพ่อผมคือคนแปลกหน้าครับ
เฮ้ยจะมาลักพาตัวลูกใช่งั้นเหรอฮะ
เอ้ยไม่ใช่ครับคุณพ่อผมแค่ยืนเฉยๆเองครับ
เออโอเค โอเคลูกกลับบ้านได้แล้วมันดึกแล้ว
เออแต่ฟุตบอลจะไม่ได้แล้วครับฟุตบอลมันติดอยู่บนต้นไม้ครับ
ฮะติดอยู่บนต้นไม้ลูก
แย่ครับคุณพ่อและตอนนี้คุณไปแจ้งก็หาฟุตบอลให้ผมอยู่ครับคุณพ่อ
ฮะ
สวัสดีครับคุณคุณคือบิดาของหนูน้อยคนนี้ใช่ไหมครับ โอ้สวัสดีครับคุณพระเจ้างั้นผมกลับบ้านก่อนนะครับ ลูกหาลูกได้ฟุตบอลคืนแล้วก็กลับบ้านมานะลูกมันดึกแล้ว
โอเคครับพ่อ
ห้ามละทิ้งความพยายาม ต้องหาต่อ โอ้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 ยหาไม่เจอ โอ้นี่กี่โมงเนี่ยโอ้โหมืดขนาดนี้ โอ้ยเที่ยงคืนแล้วมั้งเนาะ
เอ้ยคุณพระเจ้าครับ คุณหาเจอหรือยังครับ
ใช่ครับผมรอมาเที่ยงคืนแล้วครับคุณพระเจ้า
โอ้ใจะเย็นก่อนนะ คุณทั้งสองคนโอ้ โอ้
โอ้แล้วใครพกไฟฉายมั่งเนี่ยข้ามองไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครส่อง
ฮะ
ผมเองครับคุณพระเจ้า พอดีผมเห็นพวกคุณสามคนนั่งทะเลาะกับไอ้ต้นไม้มานานแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยหนุ่มตอนนี้ข้าก็มีแรงหาลูกฟุตบอลให้หนุ่มน้อยต่อแล้ว ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยลูกขาวๆนี่มันคืออะไรกัน เออ
โอ้คุณพระเจ้าครับนี่มันฟุตบอลของผมเองครับ
ฮะต้นไม้ฟุตบอลเนี่ยเหรอ
โอ้นี่เหรอที่เรียกว่าลูกฟุตบอลน่ะ อ๋อโอเคตอนนี้ข้าหาได้แล้วอ่ะหนูน้อยรับไป
อีขอบคุณครับคุณพระเจ้า ขอบคุณมากเลยนะครับคุณพระเจ้าแล้วก็พี่คนนี้แล้วก็พี่ถือไฟฉายคนหนึ่งนะครับ ที่มาช่วยผมหาลูกฟุตบอลนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรหนูน้อยกลับบ้านดีนะหรือให้ฉันพาไปส่งล่ะเพราะว่าตอนคืนมันอันตรายด้วยเนี่ย
เออไม่เป็นไรครับผมกลับบ้านเองนะครับ ลาก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับพวกพี่สามคน เดี๋ยวพ่อผมตี
แล้ว
ยังไงต่อ
ผมไม่รู้ครับคุณพระเจ้า